สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หรือณัฐิยาเที่ยงเอี่ยมนะคะเป็นคนจังหวัดสระบุรีนะคะ แต่ตอนปัจจุบันนี้อาศัยอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ค่ะ วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ได้มีโอกาสมาร่วมงานการบวชสามเณรีนะคะ ซึ่งพระภิกษุณีของในประเทศไทยสามารถบวชได้นะคะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น และวันนี้เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ได้มาต่อยอดกรรมฐาน ซึ่งมณีเองนะคะ เคยเรียนกรรมฐานเปิดโลกนะคะ ในสายของหลวงปู่คงจตมโลนะคะ แล้ววันนี้ได้มาพบกับหลวงแม่นะคะ อาจารย์ทิพยานีค่ะ ที่นำกรรมฐานเปิดโลกกรรมดานของหลวงพ่อดีนะคะ มาในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา และต่อยอดมานะคะของหลวงแม่นะคะ จะเป็นการต่อยอดในกรรมฐานเปิดโลกกรรมบาดาล โดยมีการสแกนกรรมและใช้หนี้กรรมนะคะ เพื่อขออโหสิกรรม ตั้งแต่เจ้ากรรมนายเวรของอดีตชาติ และปัจจุบันชาติณจุดนั้นเลยค่ะ ซึ่งวันนี้มีความที่รู้สึกดีใจมากที่ได้ต่อยอดนะคะ ในตรงนี้ครั้งแรกที่เริ่มนะคะ ในการปฏิบัติธรรมพาคุณแม่หงนะคะ มาสแกนกรรมค่ะปฏิบัติธรรม ครั้งแรกที่มีความรู้สึกนะคะ ในการปฏิบัติธรรมนั่งกรรมฐานในแบบฉบับของหลวงแม่นะคะ ก็นั่งกรรมฐานไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งไม่ถึง1นาทีนะคะ ของตัวมณีเองสามารถเข้ากรรมฐานและเข้าจิตญาณที่สามารถเข้าผ่านร่างกาย เพื่อที่จะให้ร่างกายของมณีเนี่ยให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณแม่หงนะคะ ผ่านเข้ามาดูว่าเขามีความที่เขาเรียกว่ามีความเกลียด แล้วก็จงเกลียดจงชังหรือว่ามีการขัดขวางต่อชีวิตของคุณแม่หงอย่างไร หรือว่าในความเจ็บป่วยนี้อย่างไรบ้างนะคะ ครั้งแรกที่ไม่ถึง1นาทีในการเข้าสมาธินะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเข้ามาและอารมณ์โมโหโทโส อารมณ์โกรธอย่างมากนะคะ มาท่านี้เลยค่ะท่านี้มือหยิก เพราะว่าตอนนี้คุณแม่กรรมของคุณแม่คือมือหงิก แล้วบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ สิ่งที่ตกใจมากที่สุดและคุณแม่ก็มองอยู่นะคะ จริงไหมคะคุณแม่เขาจะบอกว่ามึงทำกู มึงทำกูในขณะที่มณีนะคะ หลับตาอยู่แต่ว่าจิตของมณีรู้สึกตัวนะคะ และอีกจิตหนึ่งที่เขาเข้ามา เราอนุญาตให้เขาผ่านก็คือมึงทำกู มึงทำกู มึงทำกู ใช้ระยะเวลานานค่อนข้างนานพอสมควร และสิ่งที่หน้าที่ของหลวงแม่ทิพยานีทำนะคะ ก็คือการส่งบุญ สิ่งที่วิเศษมากๆคือหลวงแม่บอกว่า บุญของลูกไม่เพียงพอนะลูก บุญของลูกของแม่หงแต่ละคนก็ไม่เพียงพอลูก แม่เลยขอเป็นตัวแทนในการเบิกบุญจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวไม่อยู่ค่ะ หลวงแม่บอกว่าเอามาเลยคุณงามความดีบุญของพระธรรมของพระสงฆ์ของพระเกจิอาจารย์เจ้าทั้งหลายแหล่ท่านมีบุญมากเพียงพอเลยขอบุญส่วนนั้นขอเบิกบุญส่วนนั้นเพื่อมาอะไร คุณแม่ได้เสียสละตัวเองเพื่อนั่งสมาธิเช่นเดียวกันนะคะนั่งสมาธิฟอกลมฟอกลมเพื่อเป็นตัวแทนในการส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของแม่หงนะคะ เป็นกรรมฐานในการฟอกลมนะคะก็คือยังคงในการทำสมาธิตามแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือให้เราดูลำลมนะคะ เข้าออก ให้กำหนดลมแต่สิ่งที่วิเศษที่สุดคือการฟอกลมเร็วขึ้นเร็วขึ้นและ คนที่ไม่ได้สมาธิก็สามารถได้สมาธิได้ทุกคนค่ะ มณีรับรองและรับประกันได้นะคะโดย หลวงแม่นะคะทิพยานีสามารถพาเข้าสมาธิได้ทุกคนค่ะจริงนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ยอมมึงทำกูมึงทำกูยังไงก็ไม่ยอมหลวงแม่ทำยังไงรู้ไหมคะหลวงแม่ก็บอกว่า หลวงแม่จะบรรยายทำเลยแม่จะเอาบุญทั้งหมดนะที่เบิกมานะแม่จะเอามาให้ลูกนะให้ลูกรู้จักบุญให้ลูกรู้จักบุญส่วนตัว ในจิตของมณีที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรบอกกูไม่เอากูไม่เอาคือเขาไม่รับบุญเขาไม่รู้ในบุญนั้นเลยเรียกว่าการฟังธรรมไม่ออก ฟังธรรมไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจในธรรมนั้นๆด้วยซ้ำค่ะ หลวงแม่ก็ยังไม่เลิกที่จะลดละความพยายามในการส่งบุญว่า ท่านมีจิตเมตตามากๆค่ะหลวงแม่ทิพยานีท่านก็เอานะแม่จะส่งบุญให้นะลูกนะแม่จะส่งบุญให้การโกรธการเกลียดการแค้นมันไม่มีอะไรดีเลยลูกลูกจะยอมตกอยู่ในนรกอเวจีเหรอลูกมันทั้งร้อนมันทั้งเล่ามันร้อนมากมันทุกข์ระทมทุกข์อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าลูก ทุกข์มากี่กับกี่กันกี่แสนล้านปีแล้วลูกยังทุกข์อยู่เลยแล้วลูกจะเอาอะไรกับแม่หงถ้าแม่หงตายไปแล้วลูกได้อะไรลูก ส่วนจิตญาณ กูไม่เอาก็มันทำกูก็มันทำกูความที่มันบอกว่าจะต้องทำให้แม่หงเป็นอย่างมันให้ได้ เป็นอย่างมันให้ทุกข์ทนทรมานเหมือนมันทุกวันนี้มันในที่นี้ก็คือเป็นจิต อีกฝั่งหนึ่งนะคะแต่มณีก็รู้ตัวเองนะคะจนคุณแม่ก็ยังใช้ความพยายามแล้วก็ใช้ความเพียรในการใช้จิตเมตตานะคะที่จะส่งเอานะลูกเอานะแม่ก็จะส่งบุญให้อีกนะแม่ก็จะพยายามส่งบุญกูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา คุณแม่หลวงแม่ก็เลยบอกว่าถ้าไม่เอาแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะลูกเพราะเวลาในการเข้ากรรมฐานมีไม่มาก ถ้าบุญที่ได้มาจากพระพุทธเจ้าได้มาจากพระเกจิอาจารย์เจ้าทั้งหมดนี้ไม่เพียงพอสำหรับลูก แม่ก็คงต้องปล่อยนะ คราวนี้ จิตในนี้ค่ะก็คิดแล้วก็พิจารณาหลวงแม่ก็บอกว่าจะให้เขาทำยังไงลูกถึงจะอ่อนลูกถึงจะยอม จะให้เขาทำบุญไหมจะให้เขาบวชไหม คิดค่ะมันคิดอยู่ข้างใน มันก็ไม่ยอมไม่เอากูกลัวกูเครียดกูแค้น หลวงแม่ทิพยานีก็เลยบอกว่า จะเอาบุญให้นะบุญของแม่ก็จะเอาให้นะและลูกก็พูดขึ้นมาว่า ในวันใกล้ๆนี้บุญของแม่หงกำลังจะสร้างบุญกฐินที่ยิ่งใหญ่ในวันที่25ในวันที่26ถวายทั้งสังฆทานพระไตรจีวรพร้อมทั้งกับ การโปรยทานอีกหลายพันบาท จะขอมอบให้เจ้ากรรมนายเวรและลูกของคุณแม่หงก็พูดสอดแทรกเข้ามาในนั้นว่าข้าพเจ้า พูดแทนแม่หงนะคะเพราะว่าแม่หงพูดไม่ได้นะคะเป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ พูดได้แต่ไม่ชัด ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรมได้ไหมขออโหสิกรรมท่านได้ไหมบุญมากเพียงพอไหมที่จะทำในการทำกฐินใหญ่ในครั้งนี้เราจะมอบให้ท่านทั้งหมดเลย ฟังค่ะ เริ่มฟังแล้วคุณ หลวงแม่ก็บอกว่าเอาบุญไปนะลูกแล้วมันจะเย็นขึ้นแล้วมันจะดีขึ้นแล้วมันจะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะเอาไหมลูกแลกกันเอาไหมลูกลูกจะได้บุญเยอะแล้วจะได้ไม่ต้องตกนรกไม่ต้องเครียดแค้นกันเขาฟังค่ะเขาเริ่มฟังธรรมออกเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาจะได้บุญที่ยิ่งใหญ่ค่ะในส่วนตรงนี้เป็นความพิเศษมากๆถามว่าการจะอ่อนจะยอมในครั้งแรกเลยไหม มันต้องใช้การกรรมฐานอีกหลายๆวันค่ะในส่วนตรงนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จในขั้นหนึ่งที่หลวงแม่ทิพยานีนะคะ ได้มอบและอุทิศผลบุญนะคะและมีการเป็นเทคนิคพิเศษในการขอบุญที่ยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาเพื่อให้กับเจ้ากรรมนายเวรและให้คุณแม่หงทำการพูดขอขมาขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรณตรงนั้นและ หลวงแม่ก็จะถามว่าเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ คุณแม่หงชินคำคนนี้ไหมหลวงแม่ก็ใช้ความเมตตาและก็ยังพยายามที่จะให้เขาตอบว่าอโหสิกรรมจากใจของเขาเองนะคะ ในส่วนตรงนี้เขาก็ได้อ่อนและก็ได้ยอมในการอโหสิกรรมต่อกันนี่ค่ะนี่คือเป็นกรรมฐานเปิดโลกกรรมฐานเปิดโลกกรรมบันดาลและหลวงแม่นะคะทิพยานีเป็นกรรมฐานเปิดโลกกรรมบันดาลแบบสแกนกรรมและขออโหสิกรรมณจุดนั้นเพื่อ อโหสิกรรมให้กันให้หมดเวรหมดกรรมตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปค่ะ และถ้าเกิดว่ามีในคลิปต่อไปนะคะมณีจะมาเล่าความรู้สึกในการเข้าสมาธิอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ